น่ารักขนาดนี้เนี่ยมีแบบ เรียกว่างานในวงการอะไรอย่างเงี้ยติดต่อมาบ้างไหม
มีมีแต่ว่าแต่ว่าคือแบบว่าเป้ยเห็นว่าน้องโปรดอยู่ในช่วงที่ว่าวัยเขากำลังเล่นอ่ะเป้ยไม่
อ่า
อืม
กล้าที่แบบจะรับงานเยอะๆเพราะเป้
อืม
เออ
ยไม่อยากให้เขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องทำอะไรแล้วเขาจะแบบดูกดดันหรือว่าเขาจะงงอะไรอย่างเงี้ยอยาก
อืมอืม
อืม
ให้เขาตามสบายเล่นอะไรเล่นเต็ม
เป็นตัวเขา
เออเออ
ที่ไปเลยดี
เนาะ
เออ
กว่า ถ้าเกิด
อืม
อืม
นานๆรับครั้งก็โอเค ด้วยวัยที่เขายังเล็กด้วยแล้วเรามองว่าเออข้อตกลงที่เขาเสนอมาบางทีมันแบบเฮ้ยยังเกินความสามารถของเขาแล้วก็
เออเออ
เดี๋ยวจะทำให้เขาแบบว่าเสี่ยงงานเปล่าๆเราก็เออเอาความสบายใจสบายใจทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวก่อนดีกว่าเราให้เขาโตกว่านี้ก่อนดี
เออเออเออ เออ
อยาก
กว่าค่ะ
เออเออ
อยากให้เขาเข้าไหมในวงการ
เฉยๆมาก ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเดินเข้ามาบอกว่าเขาอยากทำโอเคเลยลูก
อืม อืม
อืม
เออ
แต่แม่จะไม่ไม่ไม่เป็นคนผลักดันหรือว่าส่งเสริมว่าเออลูกไปทำงานนะลูกไปเข้าวงการเออ
เออเออ
ไม่แล้วแต่เขาอิสระเขาเลยค่ะ
อืม
เออ
อยากทำอะไรก็ทำ
ตอนนี้น้องโปรดเนี่ยเขาก็เริ่มไปโรงเรียนแล้วนะคะ แล้วก็ไปเรียนวันแรกเนี่ยรู้สึกว่าคุณก็จะโพสต์ ไอจีถึง
อืม
เออเออเออ
ลูกได้ซึ้งม
ดราม่าดรา
เออ
าก
ม่าดรา
เอ
นะ
ม่า
อ
คือเอาจริงๆ คือแบบว่าใครไม่อยู่ในจุดนั้นอะไม่เข้าใจจริงๆนะคือแบบว่าเขาจะเป็นเด็กปกติที่ไม่ค่อยร้องไห้
เออ เออเออ เออเออ
อืมอืม
ฉีดยาก็ไม่ร้องอะไรก็ไม่ค่อยร้อง แล้วเป็นคนที่ร้องแป๊บๆเท่านั้น
เออ
อืม
แต่วันนั้นเข้าโรงเรียนเขาร้องชั่วโมงครึ่ง
โถ
เหรอโอ้นานมากอะ
ร้องสะอึกสะอื้นแบบ เราอยู่ข้างหน้าเราได้ยินเราจำเสียงลูกได้เลยเราเราบอกช่วยไปดูหน่อยได้ไหมคะโปรดเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วเราก็ร้องไห้เราเราแบบคือมันสับสนมันยังไง
โอ้โห เออเออ
เรากลัวกังวลไปหมดโปรดไม่เคยร้องนานขนาดนี้จนจนคุณครูต้องออกมาปลอบเราแทนที่จะปลอบลูก
เออ โอ้
คือฟังจากแม่แม่มาบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องรีบเจอเขาคนแรกเลยนะระหว่างที่เลิกเรียน
เออ
อืม
เราบอกเขาก่อนก่อนที่เราจะแยกเขาว่าเดี๋ยวคุณแม่มารับนะคะโปรดจะได้เห็นหน้าคุณแม่เป็นคนแรกน่ากลัวแม่ไม่ได้ทิ้งแม่นั่งรออยู่ข้างหน้า
คนแรก เออ เออ
โปรดไปเล่นกับเพื่อนนะครับ
เออเออ
เราสัญญากับเขาอย่างนี้ฉะนั้นเราต้องทำตามสัญญาอย่าให้เขามองว่าอ้าวทำไมแม่ไม่
เออเออ เมื่อไหร่แม่
อย่าให้เขาเคว้ง
มาแม่
เออเออ
เออ
ฉะนั้นดิฉันก็ยืนอยู่หน้าประตูคนแรกเลยค่ะ
เออพอเลิกปุ๊บแม่
ทันทันทีเลยนะ
แม่คนอื่นอย่าพึ่งค่ะ
เออใช่เรื่องจริง
ของแม่ดิฉันก่อนค่ะค่ะ
ฉันกลัวลูกฉันจะเจอแม่คนอื่นก่อน
พี่แม่เรื่องจริง
เออ
ต้องเจอฉันก่อน
แล้วลูกคนอื่นที่เขาสัญญาไว้กับแม่เขาอะ เดี๋ยวนะลูกออกมาเดี๋ยวลูกจะเจอหน้าแม่คนแรกไหนว่าแม่เรา มี
มีแต่แม่เปื่อย
เออ
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
เหรอไม่ไม่ร้องละ
อืม ร้องไห้แต่เดินเข้าห้องเอง
อ๋อเหรอ
อ๋อโอเค
ก็แต่ยังร้องอยู่
เริ่มรู้หน้าที่แล้ว
แต่เวลาเล่นกับเพื่อนร้องไหม
ไม่ร้องอ่ะอยู่ในห้องแบบว่าโอเคเลยโอเคเลยแบบว่าไม่มีปัญหาก็เหมือนว่าร้องแบบเหมือนร้องอ้อนเรา
เออเออ เออเออเออ นิดนึงนิดนึง
อืม
แต่พอจริงๆในชั้นเรียนไม่ร้อง
เลิงล่า
อ๋อเหรอ
อืมอืม
น้องโปรดชอบไปโรงเรียนปะครับ
ละเริง ชอบไหมคะ
ชอ
อื
ชอบครับ
ชอบ
มอ่ะ
บมีเพื่อนไหมคะ
มีเพื่อนไหมครับ
มี
มี
อื
เพื่อน
เพื่อน
เยอะไหม
ม เยอะไหม
ได้เรียนอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
เออ
ก็มีเออเสริมพัฒนาการทางด้านสมองอะค่ะก็คือชิติดาเออเท่านั้นเองอย่างเมื่อก่อนก็จะมีเรียนว่ายน้ำเราก็แบบไม่อยากให้แบบว่าเหมือนกับว่าเขาไปเรียนอะไรเยอะๆอะค่ะเพราะว่าเขาอยู่
อืม
เออ
ในช่วงที่วัยกำลังกำลังเล่นอะ
เออเข้าหาให้เล่นสนุกไปดี
อืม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 
เออให้เล่นไปดีกว่า
กว่าเพราะการเล่นนั่นแหละมันคือการเรียนรู้อย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะก็มองนั้นอืม
พัฒนาสมองและพัฒนาการการเจริญเติบโตของเขาไปโรงเรียนแล้วต้องเรียกได้นี่นะอะไรชมเลย
ค่ะ
เอ้
เอ้ย
ย นะนะ
กาแม่
แล้วป้าล่ะ
เด็กอะ
ได้ชื่อเลย
ป้าอะไร
ป้าอะไร
พี่ม้าทำไมเรียกพี่อะ
เออดีจังเลยอ่ะชอบชอบเด็กเขารู้
ให้เรียกพี่ให้เรียกพี่
โอ้
ด
อะไรล่ะ
ี
น้องโปรดเนี่ยนะเขาเป็นหลานคนแรกของตระกูลนะคะเห็นว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยเห่อะมากเวลาไปเดินห้างนี่แค่หลานเนี่ยเอามือพาย แตะละกับอะไรนี่คือคุณปู่คุณย่าซื้อให้หมด
ได้หมดเหรอ
นึกถึงสมัยสมัยเราเด็กๆต้องร้องชักดิ้นชักงอ
อืม
อ่าใช่
กว่าจะได้อะไรสักอย่าง
อ่าใช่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 
พอเป็นหลานเนี่ยแค่เอามือละก็ซื้อแล้ว
เหรอ
อ๋อ
ยังไม่ทันละอ่ะแค่แบบเหมือนกับว่า
แค่แบบว่า
แค่ประมาณว่า
แอะอะไร
เหรอ
เหรอ อ่ะปุ๊บทันที
ซื้อเลยเอาไหมลูกอะไรอย่าง
เออ
เอาไม่
เงี้ย
เหรอ
ลูกเลยทันที
อืม
คุณปู่คุณย่าก็เห่อหลานคุณตาคุณยายก็เห่อหลานแต่แน่นอนนะโดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ยอยู่ติดลูกตลอดแต่มันก็มีบางวันที่เราไม่ได้อยู่กับเขา
ใช่
คือเรามีธุระมีภารกิจ
อือหือ
เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไปเที่ยวสิงคโปร์กันแล้วก็บอกว่าก็ก็ไปสองคืนก็คิดถึงแบบไม่รู้จะทำยังไงก็
เออ เออ
ก็เลยเอาผ้าอ้อมไปดมด้วยผ้าอ้อมที่ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โถโถโถ พกติดไป
พกติดไปเอาไปดมเอาไปคลุมหน้าคือไม่รู้มันเป็นไปเองแล้วแบบอยากอยากมีเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะอืมคิดถึง
เออ เออเข้าใจ เออเออแต่ความจริงก็คือแบบว่าอ่ะไหนลองไปแบบสวีทสองคนกันบ้างแต่ปรากฏว่าคิดถึงลูก
เออ
ผมก็คิดถึงแต่แอบแอบงงว่าเขาเอาเอาผ้าเอาอยู่ดีๆเอาผ้ามาคลุมทำไม
แย่งกันไปดม
ดมกลิ่นลูก
เออ
จริงๆ
เอาพับใส่ถุงไป
เอาไว้
คิดถึง
ด้วยนะครับ
กลัวกลิ่นหาย
กลัวกลิ่นหาย
แล้วก็ซิปล็อกนี้เลยปะ
ใช่
<laughs> แล้วระหว่างนั้นทำไงอ่ะให้ย่า
จริง
FaceTime เหรอหรือว่าไงหรือส่งรูปหรือว่าไงมา
FaceTime ส่งรูปค่ะณตอนนั้น
เหรอ
อืม
คือเป็นช่วงที่น้องโปรดแบบว่ายัง baby มากๆ
อย่างป๊อปล่ะไปราชการต่างประเทศบ่อยๆอย่างเงี้ยเวลาห่างลูกเงี้ยไม่ใจขาดตายเหรอ
คิดถึงมากคิดถึง
เออ
เออทำไง
มาก
เออเออ
อ่ะ
ก็เนี่ยครับ FaceTime เทคโนโลยีช่วยได้
อืมช่วยได้เลยเนาะ
เออเออเออ
ใช่ครับ
สมัยนี้เนาะ
เออ
จะมีช่วงหนึ่งที่เขาจะต้องไปที่ประเทศออสเตรเลียใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
แล้วจะมีช่วง week หนึ่งที่เขาเป็นเป็น week ที่แบบเขาได้หยุด
เออ
เออเขาก็จะบอกเลยว่าต้องมาไม่มาไม่ได้
เออ ทุกคนต้องหอบกันไปหมด
คือไม่ได้จะเจอเมียนะคะไม่ได้
เจอลูก
อยากเจอลูกค่ะ
<laughs> เจอลูก
เห็นบอกครั้งนั้นไปกันหมดเลยอ่ะ
ใช่ไปกันหมดนะคะกลัวลูกลืมหน้า
จริงเนาะ
เออโถ
คือวินาทีแรกคือโผล่หาลูกเลยไม่ได้โผล่หาเมียนะคะ
เออ
โผล่หาลูกเลยว่าจำได้ไหมเออพ่อเอออะไรอย่าง
เออเออเออ
เออเออ
เงี้ยอืม
เออ
เออ
ทำไมอ่ะทหารเรือมีหลายคนเหรอลูกลืมหน้าพ่ออย่างนี้เหรอ
ก็มันเป็นวัยที่แบบว่าเขากำลังโตเราก็กลัวเขาจะแบบว่าคือมันความเป็นพ่อเราก็
เขาเปลี่ยนตลอด
เออเออ
รู้สึกไม่ดีเวลาที่แบบว่าเขามองหน้าเราแล้วเขาแบบงงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีพี่ๆที่ทำงานก็จะแบบ
ใครใคร เออ
เนี่ยไปราชการกลับมาแล้วลูกไม่ให้อุ้มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเล่า
เออ เออเออ
อืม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 
ให้ฟังเราก็แบบว่า รู้สึกไม่ดีเราไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้น
เราก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นเออ
แล้วน้องเขาเป็นยังไงอะคะเวลาที่เราไม่ไม่อยู่นานๆเนี่ยเขาเขารู้ไหมคะ
คือหลังๆเนี่ยเขาเขาเขาเริ่มโตแล้วเขาก็จะโอเคไม่มีปัญหาแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยวันที่เจอกันครั้งแรก เขาก็จะ อึ้งไปนิดหนึ่งคือมองหน้าจ้องอยู่พักหนึ่งอะครับ
พิจารณาพิจารณา
พักหนึ่งเราก็แบบใจไม่ค่อยดีแต่สักพักก็โอเคเขาก็ยื่นมือมาอุ้มอุ้มอุ้มอะไรอย่างเงี้ย
เออเออได้ข่าวว่าคุณป๊อปหวงลูกมากหวงนี่หวงขนาดไหนเป้ย
จะปล่อยให้ลูกล้มบ้างอะไรนิดนึงก็ไม่ได้อะ
อ้าวเหรอ
คือลูกล้มเขาบอกเฮ้ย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 วิ่งเข้าไปคือปล่อยเขาล้มบ้างเขาจะได้ลุกเองเขาจะได้เก่งเอออะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่ได้เลยคือทุกคนตามประกบหมดเลยอะพี่เลี้ยงนะคุณคุณย่าบอกว่าตามประกบเลยนะทุกฝีก้าวคือต้องมีใครอยู่กับโปรด
เออ เออ เออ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  อ๋อ
ทุกคนบอกว่าเหมือนกับว่าทุกคน ใจดีแล้วก็ตามใจมากๆกลายเป็นอีแม่เป็นแบบว่านางมารร้ายที่แบบดุแล้วก็โหดจนแบบลูกแบบว่า
เออ เออเออ ใช่สิไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าลูกก็เตลิดเปิดเปิงกันไปหมด
เออ
คนตบเข้ามาคอยตบเข้ามา
คอยตบตบเข้าเออ
อ่ะแล้ว
ไง
เออ
แล้วแบ่งหน้าที่กันไหมล่ะพ่อแม่
เออ ส่วนใหญ่เรื่องสุขภาพเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเป้ยอะค่ะ
อืม
เออ
คุณพ่อจะเป็นฝ่าย entertain เป็นฝ่ายเล่นกับ
อ่าเล่นป่ะ
อ๋อ
เป็น
เขาอืม
เออ
entertainer
คือได้ใจลูกไง
เออ
อะไรที่ต้องแบบหน้าที่แปรงฟันป้อนยาที่ลูกไม่ชอบอะคุณแม่ไง
เออ เออเวลาอยู่กับพ่อก็จะมีความสุข happy ทำอะไรก็ได้
ลูกก็เลย เอ อ จะหาแต่พ่อจะแบบหาแต่แบบคุณย่าเออทุกคนตามใจ
เออ
รู้ว่าคุณแม่ไม่ตามใจ
เออ
เป็นหน้าที่อันทรงเกียรติเราได้มอบให้
อืม
นี่ไงนี่
คุณแม่แล้ว
นี่ดีเนาะฟังแล้วดูดีเนาะ
ไง เออ
ฟังแล้วแบบดีดีอ่ะ
นี่ตัวโปรดแม่ดุไหมแม่ดุแม่ดุเห
โบ๊ท
แม่ดุ
รอ
ว้าย
พ่อล่ะแล้วพ่อดุไหม
ไม่ดุ
พ่ออ่ะงั้นรู้ละถ้าถามอะไรก็จะตอบไปอย่างนั้น
ดุหมดแล้ว